แรงแท้สนั่นเมือง เก่ง เริงชัย ฟาดที่ 1 The Knot 4 Culture X Siam Fantasy ร้อนกว่าลาวาภูเขาไฟระเบิดต้องยกให้เวทีประกวดหนุ่มหล่อล่ำตำใจร้อนแรงแห่งปี The Knot 4 Culture X Siam Fantasy จัดจบรอบ Final Round ไปแล้วที่สยามแฟนตาซีเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนท์โกดังซีนำทัพเดือดโดยน็อตกิตตินจิกิตศิลปิน ประธานจัดงานและผู้ถือลิขสิทธิ์ และชัยยากรุง ผู้จัดการกองประกวด จับมือสยามแฟนตาซี โดยคุณมิรินทร์พรหมนอก ฟาดไม่ยั้งพร้อม3 Master อ้วนรีเทิร์นอนันต์สมเหลาทอง ป้อมวินิตบุญชัยศรีช่างแต่งหน้าดังแรงของประเทศไทย และนักร้องพันล้านวิว เก่งทัชยะปทุมวันค่ะ
ก็ซีซั่น4นะฮะในธีมของ Inner Dramatic ในแต่ละปีเราก็จะมีธีมของแต่ละปีไปสำหรับปีนี้เป็นปีในเรื่องของธีมเรื่องของการแสดงนะฮะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเลยเนี่ยเด็กทุกคนที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็สามารถเป็นนักแสดงที่ได้ในอนาคตนะฮะสำหรับ The Knot การละครโดยทีเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นก็ตามแต่จะเป็นคน1 2 3 4 5แต่เราคิดว่าทุกคนสามารถทำได้หมดเลย เนี่ยจะบอกว่าเราเลือกไว้4คนนะฮะแต่ที่จะใช้2คนเนี่ยเพราะ ทุกคนเก่งหมด เพราะมันเกิดจากที่เราไปเก็บตัวแล้วเราทำคอนเซ็ปต์เราถ่ายเรียลิตี้กัน แล้วทุกคนสามารถถ่ายทอดการเป็นนักแสดงได้ดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้โอกาสเด็กๆเพิ่มอีกสัก2คนนะ
ก็จริงๆมีดีๆหลายๆคนนะคะแต่ว่าความสามารถก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่า มันจะต้องมีผู้ชนะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะต้องมีผู้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะคะก็หนักใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวมันเป็นทักษะแล้วก็ทัศนคติด้วยและการตอบคำถามไหวพริบปฏิภาณด้วยมันก็ออกมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็พอใจด้วยเนาะ
ครับแม่ใช่
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเลือกไม่ยาก แต่ว่าตอนแรกที่เราดูกันใน 6 คนเนาะเขาจะมีแบบอ๋อเรียงไว้1 2 3แต่พอแบบ ผู้เข้าประกวดเนี่ยได้สัมภาษณ์ปุ๊บมันกลายเป็นจากที่เราเล็งเอาไว้อันดับนี้กลายเป็นแบบเอ้าขึ้นไปอีก เพราะว่าเอ้ยมันถือว่าเป็นเวทีที่เราไปเป็นกรรมการแล้วสนุกจริง ๆ แล้วก็เราก็ได้ตัดสินตามแบบที่เราเห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า จะยากไหมพี่ว่าไม่ยากเพราะว่า คำตอบหรือความสามารถบนเวทีมันบอกทุกคนอยู่แล้ว
นี้ก็สนุกมากๆครับคะแนนต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมานะครับผมแล้วก็ เราดูจากรอบแรกทุกคนมีพัฒนาการหมดเลยนะครับ
ใช่ฮะ
ดีมาก
ทั้ง body แล้วก็ทักษะต่างๆครับ ก็ยินดีด้วยครับ เพราะคนชนะชื่อเก่งครับ
อ่า
คนชนะชื่อเดียวกันครับผมโอเค
อ๋อเลิศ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 
เยี่ยมมากครับแม่เก่งเก่งที่หนึ่งครับนะฮะ
เลิศมงลง
ยังไงคะเราเลือกตรงที่เรา
จบจบ
จริงๆแล้วคนถามว่าเลือกยากไหมไม่ยากแต่อยากให้ได้ทุกคน แต่ว่ารางวัลเรามีหลายรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็มีรางวัล นักแสดงด้วย ดังนั้นเกินครึ่งคือเราทำงานร่วมกันจากหลังจากนี้นะครับ แล้วก็คนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยคือ เขาพัฒนาการดีมากตั้งแต่วันแรกที่เจอ แล้วก็หลาย
จริง
ๆ คนที่ยังอยู่ทั้ง 11 คนเลยคือถ้า พี่ๆสื่อมาวันออดิชั่นจนถึงวันนี้เห็นได้ชัดว่าทุกคนเปลี่ยนแปลง
เออจริง
มากๆ
มันไม่ทำตามกฎไม่ใช่เหรอ
ไม่ จริงๆอ่ะกฎมันก็ต้องเป็นกฎเราเชื่อว่าคือเขาน้องอาจจะรู้สึกว่ามันตรงนี้ไม่ใช่เส้นทางของเขาในการประกวดอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะให้โอกาสอย่าลืมว่าเวทีของเราเป็นคนให้โอกาสอยู่แล้วเราให้โอกาสครั้งที่1 2 3เนี่ยแต่เมื่อมันไปด้วยกันไม่ได้เนี่ยมันก็จำเป็นต้องปลดเพื่อที่จะทำให้ทุกๆคนที่อยู่ ได้มีความสุขที่ดีขึ้นในการแข่งขันอะไรเงี้ย
มันมีความยุติธรรมเนาะเพราะว่า
มีความยุติธรรมใช่ครับ
เหมือนแบบอย่างที่บอกมันเหมือนเวทีหรือการประกวดยิ่งโดยเฉพาะมีการเก็บตัวเนาะ
ใช่ฮะ
มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นส่วนมันเป็นสิ่งที่คัดกรองคนที่มีแบบ mindset ดีหรือมี attitude ดีที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นอะไรประมาณนี้เพราะว่าพี่ป้อมเชื่อว่าอย่างหนึ่งนะ
ใช่ฮะ
attitude เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดชะตาชีวิตของผู้ประกวดทุกคนไม่ว่าใครที่จะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยจบจากเวทีนี้แล้วอะกลับไปแน่นอนจะมี mindset ที่ดีมีความคิดที่ดีเพราะว่าดูจากตอนประกวดนะพี่น็อตที่เขาเลือกรูปออกมา
ใช่
present แต่ละคนอะเฮ้ยแบบทั้ง10คนเนี่ยเป็นแบบมี attitude ที่ดีเลยแล้วพี่ป้อมมองเห็นเลยว่าโหในอนาคตเด็กทุกคนนะต่อให้ไม่ได้ตำแหน่งนะออกไปอะมีชีวิตที่ดีแน่นอน
ตื่นเต้นมากครับ เป็นการแข่งขันในระหว่าง1 เดือนที่ ผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยพยายามกันมาก แล้วก็วันนี้มันเป็นวันแบบวันสุดท้าย มันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็แบบเต็มที่กับวันนี้มากๆครับ ก็หลังจากนี้คือผมตั้งเป้าหมายไว้อยู่แล้วครับว่า The Knot การแสดงก็คือการแสดงคือหัวใจของเรา ต่อไปนี้ผมก็อยากจะฝากThe Black Diary ด้วยนะครับผมเป็นผลงานต่อไปที่เราจะมา เปิดกล้องแล้วก็มาถ่ายแล้วก็แบบให้แบบพี่ๆสื่อได้ติดตามกันครับผมใช่ กดดันมากครับแล้วรู้สึกแบบ มันเป็นแบบว่า ครั้งแรกของผมแล้วผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเราแบบมันกดดันหลาย ๆ อย่างครับ เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะ จัดการออกมามันให้ดีที่สุดนะครับมันก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นมาก
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้ารอบได้มาลึกขนาดนี้ครับ ก็สามารถติดตามผลงานได้ ของสยามแฟนตาซีแล้วก็ The Knot ได้เลยครับน่าจะมีผลงานเร็วๆนี้ครับ
ก็จริงๆ ตื่นเต้นเนาะน่าจะไม่ต่างจากคนอื่นครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็กดเชื่อว่าทุกคนก็ทำเต็มที่ครับรวมถึงตัวกดเองก็เต็มที่มากๆครับสำหรับวันนี้
อันดับแรกเลยนะครับ ผมอยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน The Knot Season 4 นี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็อันดับต่อมานะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้สละเวลามาร่วม แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ ทำให้ผมแล้วก็เวที The Knot Season 4 เนี่ย ฉายแสงให้กับบุคคลอื่นเนี่ยได้รู้จักมากขึ้น แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็คือแม่น็อตครับที่ได้สร้างเวทีดีๆแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่มีโอกาสนั่นเองครับผม
ครับก็สำหรับผมนะครับก็ขอบคุณเวที The Knot มากๆเลยครับที่ให้โอกาสคนทุกคนที่ได้เข้ามาอยู่จุดนี้ครับแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆเลยครับที่ อยู่ด้วยกันมาตลอดตั้งแต่เก็บตัวเลยครับ
สำหรับผมก็ต้องขอบคุณเวที The Knot Thailand Season 4 เวทีนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเวทีแรกที่ผมเข้ามาประกวดเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่น็อตทีมงานกรรมการนะครับ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆทุกคนครับ ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ แล้วก็ขอบคุณตัวเองครับที่พยายามต่อสู้นะครับ แล้วก็ จนมาถึงวันนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
ก็หลังจากนี้อันดับแรกโปรเจกต์แรกของ The Knot นะครับผมก็จะเป็น The Black Diary นะครับผมก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านติดตาม แล้วก็คอยเป็น กำลังใจอีกส่วนหนึ่งในการที่ แม่น็อตเนี่ยเขาจะสร้างซีรีส์ลำดับถัดไปเนี่ยให้กับ ชมกันมากขึ้นนะครับ